พวกมึง เฮ้ย อะไรกันวะเออ โอ้ยไอ้พวกเพื่อนเลว ไม่คิดจะช่วยกูสักคน กูจะโดนไฟช็อตตายอยู่แล้วเนี่ย
ก็ก็กูนึกว่ามึงผีเข้าอ่ะก็ก็กูกลัว
โอ๊ยพวกแกนี่คนไร้สาระเลย นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว
เอาก็ก็ก็
เออเออไปหาข้าวกินไปหิวแล้วว่ะไป
เอ้า กูผิดอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพวกมึง ของดีมาแล้วเว้ย นี่กูบอกเลยนะถ้ามาที่นี่แล้วไม่ได้กินอ่ะถือว่ามาไม่ถึง
เฮ้ยนี่มัน
ส้มตำปลาร้าไงเพื่อนโอ้โห
เฮ้ยสุดยอดของโปรดเลยอ่ะหอมมาก
งั้นก็กินเยอะๆเนี่ยถ้ากินหมดแล้วนะไม่ต้องเกรงใจมีเพิ่มอยู่แล้ว
นี่ อีหวานทานเป็นปะเนี่ยส้มตำปลาร้าลูกคุณหนูแบบแกอะ
เว้ยเหม็นจะตายพวกแกกินเข้าไปกันได้ยังไงเนี่ย
โอ้ ขอโทษแล้วครับเพื่อน ที่ที่เนี่ย ไม่มีสเต็กลิปอายหรือว่าล็อบสเตอร์อบเนยให้มึงกินนะครับ อย่างมากสุดก็ หนูนาย่างอ่ะกินปะล่ะ เรื่องมาก อ่ะอ่ะอ่ะไอ้นี่ ไปตายอดตายอยากมาจากไหนวะเนี่ยโหเดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก กินกินกินอย่าไปสนใจมันไอ้นั่นน่ะ
อืมอร่อย
มึงก็กินไป เฮ้ย นี่แกทำอะไรของแกน่ะหวาน ตายตายตายแกทำแบบนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวไปขัดแย้งกับชาวบ้านกันอีก
ฉันก็แค่เหม็นอะ แค่จะออกไปไว้นอกบ้านแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ แกทำแบบนั้นไม่ได้ ปลาร้าพวกนี้เป็นของที่ชาวบ้านเอามาเซ่นไหว้บรรพบุรุษถ้าแกทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวได้เดือดร้อนกันไปหมดแน่
นี่ไอเชษ เมื่อไหร่ที่แกกับชาวบ้านเนี่ยจะเลิกงมงายเรื่องแบบนี้กันสักทีวะที่เรามาที่นี่เนี่ย ก็เพื่อมาช่วยให้ชาวบ้านเขาพัฒนาเพื่อรองรับความเจริญ แต่ดูแกสิเนี่ย เป็นแกเองที่ทำแบบเนี้ย และที่เราทำมาทั้งหมดมันจะสำเร็จเหรอวะ
แต่ถ้าแกทำแบบนี้นะมันก็ไม่มีทางสำเร็จเหมือนกันละเว้ยแล้วยิ่งจะขัดแย้งกับชาวบ้านกันไปใหญ่อีกอะ
พอได้แล้ว ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดยังไง แต่เธอก็ควรจะเข้าใจในความรู้สึกของพวกฉันด้วย อะไรที่วิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่า มันไม่มีอยู่จริง ฉันรู้ ว่าสิ่งที่พวกฉันคิดพวกฉันทำเนี่ย มันอาจจะดูงมงายในสายตาของพวกเธอ แต่เธออย่าลืมสิ ที่ฉันอยู่กันได้ มาจนถึงทุกวันเนี่ย ก็เพราะความเชื่อพวกนี้นั่นแหละ
แกเห็นไหม เป็นเรื่องกันไม่ใหญ่แล้ว เออคือลุงบุญครับ คือเพื่อนผมมันไม่ใช่คนแถวเนี้ยครับแล้วมันก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ครับ มันเด็กครับลุง ผมต้อง ขอ ขอโทษ เป็นเรื่องไปใหญ่แล้ว
ทำไมห้องน้ำมันหายากหาเย็นกันจังเลยเนี่ย ปวดขี้จะตายอยู่แล้ว อะไร
โอ้ยพวกบ้าหยุดหัวเราะกันได้แล้วฉันอายนะเว้ย
นี่ แกแกแกจะต้องได้เห็นนะที่ฉันเห็นนะ แกสุดจะบรรยายเลยว่ะ
โอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แล้วสรุปเนี่ย เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงวะ
เอาเอาเอานี่ <laughs> นี่ เอาอีหนูโอ้ย
โอ้โห
กินมาเต็ม
ลุงให้เว้ย <laughs> นี่ปุโตชอบกินก็ไม่บอกโอ้โหลุงมีอยู่หลังบ้านอีกเป็นโกดังโกดังเลย
โอ้
<laughs> ลุงให้ลุงให้ลุงให้เอา
แล้วแล้วนี่จะเอายังไงกันต่ออ่ะ
ก็พาสเจอไรซ์บรรจุใส่ขวด ส่งออกนอกสร้างความเจริญให้กับหมู่บ้านไงโอเค
เออมันต้องอย่างนั้นสิ
ดีแน่เลย
ใครทำอะไรก็ช่างอ่ะแต่ตอนนี้ฉันหิว
เอาแก
ของฉันไม่ได้นะ
เอา อย่าตีกันอย่าตีกัน
โอ้ย ให้กันเป็นเด็ก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หยุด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 มีไข่ไหม